ผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตเด็กๆนะครับ มาดูเรื่องเป็ดกันบ้างนะครับแล้วก็พาไปเดี๋ยวเราจะไปตกปลานะครับก็จะมีน้องเฟรมนะครับมียายทานะครับตกปลานะครับ อยู่ตรงข้างบ้านริมน้ำนะครับ นี่ครับ เป็ดบับเบอรี่นะครับอายุประมาณ6เดือนนะครับ6เดือน เนี่ยครับจะโตของผมนี่มันจะโตช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ขุนอาหารเขาแบบเต็มที่นะครับ ถ้าจะเลี้ยงแบบว่าเอาไว้ขายแบบว่าขายเนื้ออย่างเงี้ยนะครับ เขาขุนประมาณสัก3 เดือนนี่ก็ขายได้แล้วนะครับ3 เดือนจะโตน่าจะโตกว่านี้นะครับ แต่ของผมเนี่ยผสมต้นกล้วยสับนะครับ ข้าวเปลือกลำพวกนี้ครับ ก็ไม่ค่อยได้ไม่เน้นเรื่องเวลารีบขายไม่รีบขายนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็จะขายในช่วงที่เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับพวกเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ยนะครับเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวโพดนะครับเขาก็จะมาซื้อไปลาบนะครับ สำหรับเป็ดไข่กากีแคมเบลนะครับของผมเดี๋ยวผมจะคัดตัวผู้ออกนะครับ จะให้เหลือแค่ตัวเมียนะครับ เพื่อที่ผมจะเก็บไข่กินนะครับ ไก่ติดหรือเปล่าวะไก่ติดอยู่นี่มีตัวนึงครับ มันไม่ออกไปอ่ะออกไปออกไปดิ ออกไปดิ ออสตรอลอปสีสเปซครับโอ้โห ไปดิ เดี๋ยวผมต้องจับเขาออกไปเขาค่อนข้างที่จะกลัวพวกนี้ครับ เพราะว่ามาอยู่ใหม่นะครับมาอยู่ใหม่ มาอยู่พื้นที่แห่งใหม่นั่นเองนะครับ เนี่ยครับพวกนี้สุขภาพดีขึ้นแล้วนะครับดู อันนี้เป็นออสตรอลอปสีบูนะครับนี่ครับ ก็จะมีน้ำมูกอยู่นิดหน่อยนะครับพวกนี้ถ้ามันวิ่งได้กินได้แสดงว่าอาการดีขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็เป็ด2ตัวนะครับที่ดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมเอามาไว้ในนี่ครับ เริ่มที่จะเล่นน้ำได้นะครับกินอาหารได้เดินได้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เขาขาอ่อนนะครับขาอ่อนคือเดิน โตเตะโตเตะนะครับ ไปครับเราไปดูน้องควายกันบ้างครับ ไปดูน้องควายกันครับ ไอ้พวกนี้มาซอกข้าวผมอีกแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะไปตั้งบูธนะครับไปจัดบูธนะครับ เกี่ยวกับสินค้าของยังสมาร์ทฟาร์เมอร์กำแพงเพชรนะครับ ก็จะเป็นงานประจำปีนะครับงานกาชาดประมาณนี้ครับงานกล้วยไข่เมืองกำแพงนะครับ ก็เพื่อนๆ FC นะครับถ้ามาเที่ยวกำแพงเพชรงานกล้วยไข่นะครับก็แวะทักทายกันได้นะผมอยู่ที่บูธยังสมาร์ทนะครับของ เกษตรนะครับอยู่บริเวณต้นโพนะครับ ก็เข้าไปทักทายกันได้นะครับบูธของเราก็ใหญ่พอได้นะครับมี4ล็อกนะครับ4บูธเลยนะครับ สินค้ามากมายนะครับผมก็เอาสินค้าของผมไปด้วยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ ที่งานกล้วยไข่เมืองกำแพงนะครับเริ่มวันที่17ถึง26กันยายนนี้นะครับ17ถึง26ใช่ครับ <laughs> น่าจะใช่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ไปจัดบูธจัดเตรียมบูธนะครับ นี่ครับก็ไปมอบหมายงานนะครับ จัดเป็นล็อกเป็นล็อกให้นะครับ สมาชิกนะครับ ผมเป็นประธานยังสมาร์ทนะครับก็ครับเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับ นี่ครับน้องควายครับเดี๋ยว น่าจะเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับผมจะถ่ายคลิปตอนเช้านะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู อาการของน้องลูแปงนะครับตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วนะครับแผลนี่เริ่มหาย เริ่ม เขาเรียก เริ่มปิดแล้วนะครับเริ่มปิดเริ่มดีขึ้นแล้วครับ โอ้น้ำนี่คือน้ำปุ๋ยที่ดีมากเลยนะครับเนี่ยครับ ผมพยายามที่จะเอาเขาเข้าไปนอนตรงนู้นนะครับมันเข้าไม่หมดนะครับเข้าไม่หมดพอเข้าไม่หมดปุ๊บมันก็พากันออกมานะครับ เดี๋ยวผมต้องหาวิธีนะครับให้เขานอนคอกนะครับเพราะผมต้องใช้ ขี้ควายนะครับในการทำอันนี้ครับ ทำโคกหนองนาน้อยผมเนี่ยครับไว้ยาสะยาหนองผมนะครับ มันนอนน้ำมันก็ขี้ใส่น้ำอะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูพวก น้องเฟรมนะครับแล้วก็พวกยายป๋านะครับ <laughs> แล้วก็ยายทาแล้วตกปลาอยู่ที่บ้านริมน้ำนะครับ
ปล่อย
<laughs>
จับ
เดี๋ยวนะ
กินน้อยเดียวนั่น อันนี้มันบ่แม่นกันบ่ที่ตะเกีย
บ่อตัวดำมีตัวเดียว โอ้
พ่อถ่ายรูปหนูหน่อย
โอ้
มันบ่ได้สักคำ ถ่ายคลิปเลยพ่อ
อันนี้ตัวน้อยปล่อยไปก่อนนะ
มันจะปล่อยได้
ไม่ต้องปล่อยไปใจเอาขึ้นมา
มันปล่อยมือ
เออใหญ่อยู่ เออใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ดูเหยื่อดิดูเหยื่อดิใช้อะไร
เนี่ยพุทธิอัน
คุ บ่ไม่ละมีปะ
หมดแล้วมั้ง
เนี่ยว่าจะลองทำก่อน
วางลง
นั่งแน่วะ
บอกกินแป้งหมด อันนี้มันเป็นนะ หมดไปแล้วไปพุ่น ซอยกินเกี๊ยวข้าวมันจะกินเลิก มันห้องไว้ มันหูแล้ว
เฮ้ยเนี่ย
โอ้หลุด
เอาปล่อยมันไปแต๊ กินน้อย
อยู่ฮานะอยู่ฮานะ
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
แล้วของยายป่ามันยังไม่เคยกินนะ
มันเป็นด้วง
นี่
ปล่อยมันบอกให้แรกมันลงไปมันลงก่อน มันบัตันนะ มันกินเดี๋ยวมันเมา
กินแล้วกินแล้ว
ปล่อยมันดึงไปแต๊ ยกเดียวๆมันก็ได้กันยำมัมมาดึกๆจัก บอก
ปล่อยให้มันจมไปเลย ไม่ต้องไปยก ยกมัน
มาแล้ว ไปกระเด็ดก็จะเด็ดกว่า
ได้ยินทั่ว
มันมาปอหมุนปอมันก็ยังก็ได้หมด ถ้ามันอยู่บันไดแล้วมันเด็ดเนี่ย
ฝึกสมาธิ <laughs> มานั่งจอมเบส
หมุนเลื่อนเลื่อนเลื่อน
นี่ครับนี่ก็เป็นเมนูปลาเผานะครับแล้วก็ย่างสองตัวนะครับย่างสองตัว ย่างสองตัวแล้วก็ให้ยายป๋ากลับบ้านนะครับไปทำกับข้าวด้วยนะครับที่บ้านนะครับ นี่ครับกินยายถากินข้าวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ
กินข้าวอร่อย
ข้าวแล้วจะกลับบ้านแล้วจ้า
กินข้าวลำวะลำว่ากินข้าวต้งอ่ะ
ข้าวต้มเรามาหมดข้าว
ไปเก็บ
หมดข้าวเป็นกระติบเลยนะครับ
ติ๊ก ติ๊กติ๊ก
ผมแล้วก็มาชมกระต่ายกับเต่ากันบ้างนะครับ นี่ครับหญ้าผมก็ติดนะครับติดบ้างแล้วนะครับติดบางส่วนนะครับก็รดน้ำทุกวันนะครับเช้าเย็นนะครับสำหรับน้องเต่าซูคาต้านะครับผมเอาไปเลี้ยงไว้ในบ้านแล้วนะครับแล้วก็พยายามศึกษาวิธีการเลี้ยงให้ดีมากกว่าเดิมนะครับ ก็ขอบพระคุณ หลายๆท่านนะครับที่เข้ามา ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงเต่าซูคาต้านะครับเต่าบกนะครับ น้องเขายังเล็กนะครับประมาณ5 เดือน6 เดือนนะครับ เดี๋ยว1 ปีผมค่อยเอามาปล่อยข้างนอกนี่ครับอันนี้ก็ทำพื้นที่ไปก่อนพวกกระต่ายมันก็เข้าไปเล่นออกมาเข้าไปเล่นออกมานะครับตรงนี้เขาดึงไปนะครับดึงหญ้าไปเยอะมากนะครับมันดึงไปแล้วก็คาบไปข้างในนะครับคาดว่าเขาจะทำรังนะครับข้างในนะครับ กระต่ายมันน่าจะทำรังแล้วมันจะเกิดลูกนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ คาดว่าน่าจะเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าเขาเริ่มกัดขนตัวเองออกมาแล้วนะครับ อยู่ข้างในครับ ก็ ถ้าฝนตกผมคิดว่าน่าจะไม่ท่วมนะครับน่าจะไม่ท่วมเพราะว่าผมถมดินสูงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวผมก็จะซ่อมหญ้านะครับบางส่วนที่มันตายนะครับ เพราะว่ามันยังเหลืออยู่นะครับแล้วก็ซ่อมตรงนี้ที่ตากระต่ายมันเอาไปนะครับนี่ครับ โอ้น้องปีก็ขึ้นมาร้องเพลงอยู่ตรงนี้นะครับขึ้นมาเล่นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ
ร้องนี่เป่าปีล่าสัตว์ เป่าปียะฉัตร
นี่ครับวันนี้ก็พามา เยี่ยมชมเด็กๆยามเย็นนะครับแล้วก็พามา ตกปลานะครับมาจ่อมปลานิลนะครับ ที่วิมานดินฟาร์มนะครับ เนี่ยครับปลาก็โตแล้วนะครับแล้วก็ทำอาหารกินได้แล้วนะครับ นี่ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมเนี่ยครับลูกคอกปลาครับลูกคอกปลานะครับเต็มเลยครับ ตัวสีส้มๆนะครับ นี่ครับ โอ้